กุญแจดัง ปงลาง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  ปงลางเสียงกุญแจดังปงลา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 ง
ผมมาดูช่องนี้ครับผมมากับกะเถ้ารกครับผม ไม้เดียวเลยนะครับผม เดี๋ยวผมขอตั้งกล้องแป๊บนะครับผม ไม่มีแสงครับ ครับผมเป็นกะเถ้ารกครับผม byน้าเอกนะครับผม ตัวนี้เป็นตัวสีน้ำเงินเหมือนเดิมนะครับผม ตีไม้เดียวเลยนะครับผม ไม่ต้องส่งครับผม วันนี้อากาศร้อนมากครับผมมาตีประมาณ บ่ายบ่ายโมงนะครับผมบ่ายโมงตรงนะครับผม กะเถ้ารกครับผม byน้าเอกครับผมฝากไว้ด้วยผมสุดยอด